กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 42 กินกัน เสียงฟ้าฝนยังตกแรงไม่ลดลง ข้างนอกลมกระโชกแรง โชคดีที่บ้านหลังนี้แข็งแรงและทนทานแล้ว ซึ่งก็เป็นไปตามคำสั่งของไพลินที่ไปกำชับกับทีมก่อสร้างเอาไว้ ไพลินตวัดอุ้มเอาแม่สาวหน้าหวานยอดรักขึ้นแนบอก พาเธอเดินกลับเข้ามาในห้องนอน สายตาของคนทั้งคู่สบประสานไม่มีหลบ คำหวานกลายเป็นผู้หญิงบ้า ใจกล้า ซึ่งเกิดอารมณ์กับคนที่ตัวเองเคยตราหน้านักหนา ส่วนไพลินนั้นไม่ต้องให้บรรยายความรู้สึกหรอกว่ามันจะมากมายล้นพ้นแค่ไหน ไพลินวางคนตัวเล็กลงบนเตียง ก่อนที่จะช่วยปลดเสื้อผ้าให้อีกฝ่ายอย่างทนุถนอม รู้ไหมคะ พี่นึกว่าจะไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้อีกแล้ว ดวงตาไพลินหวามเจือไปด้วยความสิเนหา มองคนใต้ร่าง แบบไม่ละสายตาแม้สักเสี้ยววินาที พอแล้วค่ะ อย่าพูดถึงอดีตเลย หวานขอแค่ตอนนี้ เวลานี้ก็พอแล้ว คำหวานยกนิ้วชี้ขึ้นมาปิดปากของไพลินเอาไว้ เกรงว่าจะทำเสียบรรยากาศ เพราะฟ้าฝนกำลังเป็นใจ ถ้างั้นพี่จะกินแม่เลี้ยงก่อนนะคะ แล้วแม่เลี้ยงค่อยกินพี่ทีหลัง คนอยากกินปากหวานแจ้งแก่เจ้านายหัวใจให้รับทราบ ก่อนจะเริ่มสัมผัสที่ริมฝีปากบางคู่นั้น คำหวานยกมือโอบรอบลำคอเรียวละหงของไพลินเอาไว้ ส่วนปากก็เปิดอ้าให้เขาได้ชมเชย เธอห่างจากเรื่องนี้ไปหลายปี ไม่รู้จะสามารถรื้อค้นความรู้เก่าๆได้ไหม แต่สำหรับไพลินนั้นไม่ต้องอะไรมากหรอก ขอแค่เป็นแม่เลี้ยงคำหวาน ร่างกายก็พร้อมจะปลนเปลืออีกคนเสมอ ทูลหัวของพี่เหนื่อยไหมคะ ไพลินขยับเข้าหา ดึงคำหวานเข้ามาก่ายกอดเอาไว้อยู่นานสองนาน เธอจูบกระหม่อมแม่คนดีด้วยความรักลึกซึ้ง แม่เลี้ยงแค่หลับตาแล้วหายใจถี่หอบ พอรู้ว่าทูลหัวกลับมาหายใจปกติ ไพลินก็ลุกขึ้นเดินเข้าไปในห้องน้ำ จากนั้นก็ออกมาพร้อมกับผ้าชุบน้ำ เธอช่วยดูแลอีกคนอย่างเบามือ ส่วนคำหวานนะเหรอ เธอมองชีเปลือยที่เดินไปเดินมาก็เขิน เมื่อกี้คำหวานเป็นคนที่ใจง่ายที่สุด แล้วไพลินคนหื่นนั่นก็สมยอมตามกันอีกตามเคยนั่นแหละ คำหวานมองอีกคนสวมเสื้อผ้า จากนั้นก็เดินมาหาเธอ ในมือมีเสื้อผ้าอีกชุด อากาศหนาวแล้วใส่เสื้อผ้าหน่อยดีไหมคะ ไพลินเดินขึ้นเตียงนั่งพับเพียบเรียบร้อยจากนั้นก็ยื่นเสื้อผ้าให้กับแม่เลี้ยง คำหวานลุกขึ้นมาสวมใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยมือเธอยังสั่นแต่ก็ไม่มากนักหรอก อาการร้อนรุ่มของตัวเองนั้นได้รับการเยียวยาจนหายขาดแล้วคำหวานนอนลงหันหลังให้ไพลินก็เธออายจนไม่รู้จะพูดอะไรนี่ โกรธพี่หรอคะ ไพลินนั่งมองกิริยาด้วยความข้องใจกลัวว่าคำหวานจะโกรธกันเพราะเธอมีอะไรกับอีกคนไปเมื่อครู่บางทีแม่เลี้ยงอาจจะลองใจหรือเปล่าว่าไพลินจะกล้าแตะต้องตัวเธอไหมแต่ไพลินก็แสดงให้เห็นแล้วว่าไพลินไม่ผ่านบททดสอบหรอกแต่เธอรักและเธอก็อยากนอนกับแม่เลี้ยงมากนี่ หืม ทำไมคิดแบบนั้นล่ะคะ คำหวานหันหน้ามาหาเขาจะคิดมากไปไหนเธอไม่ได้โกรธแต่เขินอายต่างหากล่ะ ก็แม่เลี้ยงไม่พูดกับพี่สักคำแถมยังหันหลังให้กันอีก คนเคยทำความผิดหวาดระแวงนางพับเพียบก้มหน้าก้มตาไม่ยอมหยุดไพลินกลัวเขาจะโกรธตัวเองจะตายถ้าขืนแม่เลี้ยงสั่งลงโทษอีกแล้วไพลินจะทำอย่างไรล่ะอารมณ์น้อยใจพลันทำให้เกิดอาการอยากจะร้องไห้ขึ้นมาแล้ว พี่ไพลินคะเรื่องอื่นทำไมฉลาดแต่เรื่องเนี้ยไม่เคยรู้อะไรเลย สาวหน้าหวานลุกขึ้นมานั่งมือเชยคางไพลินที่ก้มหน้าขึ้นนี่เหรอคนที่เคยเป็นโจรมาก่อนทำไมขี้น้อยใจขี้กังวลใจแบบนี้ล่ะ ไม่โกรธใช่ไหมคะ พี่รู้อยู่ว่าพี่เป็นคนไม่ดีมาก่อนแต่เมื่อกี้พี่ทำเพราะว่าพี่รักนะคะพี่รักแม่เลี้ยงมากจะบอกจนวันตายไปเลย ไพลินยิ้มแล้วเกาท้ายทอยแก้เก้อก็ตัวเองปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อดันเข้าใจผิดคำหวานยกใหญ่ อูหวานไม่คุยด้วยแล้ว คำหวานขวยเขินกับคำบอกรักอีกแล้วกำตามสนองเธอสมัยก่อนชอบแซวอีกคนให้เขินอายอยู่บ่อยครั้งมาตอนนี้เขาก็เลยทำคืนบ้างแต่ตอนเนี้ยคำหวานรู้สึกง่วงและอยากนอนใจแย่แต่มีคนทึมที่ไม่รู้หน้าที่ตัวเองทำไมยังไม่รู้จักเข้ามากอดกันอีก ไพลินละล้าละลังอยากจะเข้าไปนอนกอดคำหวานแต่กลัวแม่เลี้ยงจะไม่พอใจเอาไพลินนั่งพับเพียบมองอีกคนเงียบๆเธออยากกอดคำหวานให้สกสมอุราแต่ก็นั่นแหละยังไงก็ต้องถามแม่เลี้ยงก่อน พี่ขอนอนกอดได้ไหมคะพี่มีความสุขมากจนมันล้นอกถ้าได้กอดแม่เลี้ยงตอนนี้ก็คงจะดีมากอีก คนทึมอยากกอดก็กอดสิหวานหนาวจะแย่อยู่แล้วนะ คำหวานอยากหันไปเขกกะโหลกคนทึมก่อนที่เธอจะได้รับความอบอุ่นเพราะเขาเข้ามากอดซ้อนหลังเอาไว้ คำหวานกระชับมืออีกคนเอาไว้แน่นว่าแล้วเชียวเธอต้องใจอ่อนให้โจนี่คำหวานนะคำหวาน ขอบคุณมากนะคะยอดรักของพี่ ไพลินหอมแก้มขาวเนียนละเอียดกอดกระชับเธอจากนั้นก็หลับไปพร้อมๆกันตอนเนี้ยไพลินมีความสุขจนล้นหัวใจแล้ว ตกค่ำมาสองสาวก็ตื่นกลางดึกอีกรอบเพราะเสียงหลอนๆของสิ่งเดิมๆมันได้กลับมาอีกแล้วเสียงเท้านับไม่ถ้วนเดินไปเดินมาอยู่แถวๆนี้อีกทั้งไกลๆนั่นก็มีเสียงหวีดหลอนซึ่งมันแหลมเล็กกระแทกเข้าไปในโสตประสาท อีกแล้วหรอ คำหวานตื่นจากการหลับไหลหลังจากกิจกรรมวาบวามเธอที่รู้สึกเหนื่อยเพลียก็หายเป็นปลิดทิ้งแม้จะเคยสัมผัสความหลอนมาแล้วแต่พอมันกลับมาอีกรอบมันมีความรู้สึกขนลุกขนพองสยองเกล้าอยู่ดีนั่นแหละ นอนต่อกันเถิดนะคะหรือว่าแม่เลี้ยงหิวไหมให้พี่หาอะไรให้กินเอาไหมคะ ไพลินก็ตื่นขึ้นมาพร้อมคำหวานเธอเหนื่อยจนหลับลึกไม่รู้สึกตัวเลยสักนาทีถ้าแม่เลี้ยงไม่ขยับตัวจ้างให้ไพลินก็ไม่ตื่นทั้งเหนื่อยทั้งเพลียทั้งมีความสุขที่สุดในโลก กินลงที่ไหนคะไม่กลัวหรือไง ก็นิดหน่อยนะคะแต่ไม่มากเท่าแต่ก่อนนะคะแม่เลี้ยงกลัวเหรอพี่ก็กอดอยู่นี่ไงไม่ให้ใครมาทำอันตรายแม่เลี้ยงของพี่ได้หรอกค่ะ สาวตัวสูงลุกขึ้นเดินเข้าไปหาอะไรในครัวเพื่อให้แม่เลี้ยงได้รับประทานไพลินได้แตงโมกับขนมเปี๊ยะซึ่งสั่งให้คนเตรียมเอามาให้จากนั้นก็เอาใส่จานเอาออกมาเสิร์ฟให้แม่เลี้ยงคนสวย ก็ไพลินกลัวสุดที่รักจะหิวเพราะเรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยง เอ๊ะนั้นนับรวมถึงข้าวเย็นด้วยนี่ ทานหน่อยนะคะพี่กลัวแม่เลี้ยงจะปวดท้อง ไพลินเอาใส่ถาดแล้ววางบนเตียงเดินไปหยิบขวดน้ำเปล่าออกมาเตรียมให้อีกแล้วเธอก็นั่งลงบนพื้นซึ่งทำตัวเรียบร้อยอีกครั้ง ไม่ทานหรอคะเอ๊ะแล้วทำไมไปนั่งตรงนั้นล่ะ คำหวานลุกขึ้นมานั่งพิงหัวเตียงก่อนที่เธอจะแปลกใจมากเพราะคนหาอาหารให้ลงไปนั่งข้างล่างเรียบร้อย ให้พี่ขึ้นไปทานด้วยเหรอคะความจริงพี่ทานหลังแม่เลี้ยงก็ได้นะคะ ไพลินไม่หิวหรอกแค่อยากนั่งมองหน้าหวานๆนั่นแม่เลี้ยงกินข้าวไม่เยอะหรอกแต่ไหนแต่ไรมานั้นคำหวานทานข้าวไม่ถึงทัพพีซะด้วยซ้ำถนัดทำและปรุงอาหารให้คนอื่นมากกว่า ขึ้นมานอนบนนี้ด้วยกันนะคะ เอาอย่างนี้ดีไหม เวลาที่เราอยู่ที่นี่ หวานอนุญาตให้พี่ไพลินใกล้ชิดหวานได้ จับตัวหวานได้ ดีไหมคะ ก็เตลิดมาถึงขนาดนี้แล้ว คำหวานเองก็เลยตามเลย อีกอย่างพอมาถึงที่นี่ คำหวานเองก็นึกรักนึกชอบอีกคนขึ้นมาแปลกๆ เธอเก็บอาการเอาไว้ไม่ไหวจนต้องขอร้องให้เขาทำเรื่องน่าอายแบบนั้น คนอะไรนะ ทั้งสวยทั้งใจดี ขอบคุณนะคะ ถ้างั้นพี่ขึ้นไปนอนด้วยแล้วนะ ไพลินก้าวขึ้นเตียง ก่อนจะไปนั่งซ้อนข้างหลังคำหวานเอาไว้ เธอสอดแขนรอบเอวบางของอีกคน พอเขาอนุญาตหน่อย มันก็เป็นโอกาสทองของไพลินนะสิ โอ้โห พ่อหวานใจดีด้วยหน่อย ก็ทำถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ คำหวานถึงกับร้องโอ้เสียงดัง เมื่อกี้คนเรียบร้อยนั้น ขึ้นมานั่งแล้วกอดเธอไว้นั่น แหม สลัดคราบคนเรียบร้อยไปทันทีเลยนะ โกรธหรือเปล่าคะ แล้วจู่ๆไพลินคนเจ้าเล่ห์ก็ตีหน้าเศร้า ไม่โกรธก็ได้ค่ะ อะ หวานป้อนนะคะ แต่แตงโมทานเยอะไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเที่ยวเข้าห้องน้ำกันทั้งคืน คำหวานจิ้มแตงโมแบบพอดีคำ เธอยื่นไปป้อนให้คนเจ้าเล่ห์ ทางคนป้อนนะเหรอ อาปากงับแล้วเอาไปเคี้ยวอย่างอร็ดอร่อย ปกติแตงโมก็หวานอยู่แล้วนะคะ แต่พอแม่เลี้ยงป้อน พี่บรรยายไม่ได้เลย ว่ามันอร่อยขึ้นกว่าเดิมมากแค่ไหน คนปากหวานรีบกล่าวเอาใจคนป้อน ไพลินมีความสุข จนอยากจะพูดคุยอะไรต่อมีอะไรกับแม่เลี้ยงเต็มไปหมด มีความสุขเหรอคะ เห็นเที่ยวหยอดเที่ยวจีบหวานขนาดเนี้ย เอะอะก็บอกรักกันอยู่นั่นล่ะ คำหวานจิ้มแตงโมขึ้นมากินบ้าง จากนั้นก็จิ้มแล้วยื่นใส่ปากของอีกคน มีความสุขมากกว่าตอนไหนๆค่ะ ความสุขของพี่ก็คือแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงคือชีวิตพี่ พี่อยากจะอยู่กับแม่เลี้ยงไปตลอด ปณิธานอันแรงกล้าของไพลินนั้น มีตั้งแต่ได้กลับมาเจอหน้าสาวในดวงใจที่คาสิโนแล้ว และวันนี้มันเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่าง ไพลินเห็นเขาลางความสุขมาแต่ไกล หวานไม่อยากจะคุยด้วยแล้วล่ะค่ะ เอาแต่พูดหวานๆใส่กันแบบเนี้ย คนฟังนี่แย่เลยนะคะ คำหวานทนไม่ไหวหรอก ก็อีกคนนั้นเที่ยวจีบเที่ยวหยอด นั่นทำเอาเธอหน้าแดงก่ำใจแย่ เธอเขินอายจนมือไม้สั่นไปหมด คนใจอ่อนได้แต่ทอดถอนหายใจ นี่ไงล่ะ ถึงไม่อยากเห็นหน้า คำหวานไม่อยากได้ยินเสียงเขา พี่ไพริน ร้ายกาจเหลือเกิน ถ้างั้นไม่พูดแล้วค่ะ กลัวแม่เลี้ยงจะเบื่อพี่ซะก่อน เอาเป็นว่า ขอแค่มองหน้าเฉยๆได้ไหมคะ อยากจะทดแทนช่วงเวลาที่พี่ต้องไกลจากแม่เลี้ยง ได้ค่ะ แต่อย่าจ้องมากนะคะ จ้องนานๆหวานก็อายเหมือนกัน พี่รับปากจะไม่ทำให้แม่เลี้ยงอึดอัดใจแน่ค่ะ ดูเหมือนว่าในกระท่อมกลางป่านั้นมันจะอบอวลไปด้วยกลุ่นกลิ่นของความรัก พวกเธอทั้งสองคุยกันจนลืมเสียงน่ากลัวข้างนอก พออิ่มแล้วไพลินก็ละจากเอวของคำหวาน ยกของไปเก็บให้เรียบร้อย ก่อนจะพาแม่สาวหน้าหวานเดินไปเข้าห้องน้ำ เพราะคำหวานกลัวเสียงข้างนอกนั่น นั่งมองหน้ากันไปกันมา คำหวานก็เริ่มจะทนไม่ไหว ถ้าเป็นปลากัดนะ เธอคงท้องไปหลายคอกแล้วคำหวานตัดสินใจดับตะเกียงเจ้าพายุทั้งสองดวง สั่งให้อีกคนนอนกอดกัน หัวใจเจ้าเอ๋ย ไม่เคยเข็ดในความรัก พอเขามาทำดีด้วย เขาปากหวานด้วยหน่อย ใจมันก็เที่ยวตาล่องลอยไปหาเขา ตื่นเช้า คนสมรักเอาเสื้อผ้าลงมาซักให้เรียบร้อยไพลินอาสาทำงานทุกอย่าง เพื่อไม่ให้คำหวานสุดที่รักเหน็ดเหนื่อยจนเกินไป ยกเว้นก็แต่การทำอาหารพอซักผ้าเสร็จไพลินก็มานั่งเฝ้าคำหวาน อีกฝ่ายกำลังทำอาหารให้เธอทานอยู่ ชิมหน่อยสิคะว่าพอดีหรือยัง คำหวานตักน้ำแกงออกมา บรรจงเป่าเบาๆเพื่อให้มันคลายร้อน ก็กลัวมันจะลวกปากคนปากหวาน ประเดี๋ยวจะพลานเจ็บตัวอีก ไพลินทำตามที่อีกฝ่ายสั่ง จากนั้นก็ชมทันทีว่า อร่อยแล้วค่ะแม่เลี้ยง นี่ใส่ใจใส่ความรักลงไปด้วยใช่ไหมทำไมพอพี่ทานอาหารฝีมือแม่เลี้ยงแล้ว พี่รู้สึกหลงรักแม่เลี้ยงหัวปักหัวปั๊มอีก คนบ้า คำหวานรีบหันหน้าหนี เธอยกแกงลงจากเตาถ่าน จากนั้นก็ตักแกงใส่ถ้วย คดข้าวที่หุงใส่จานอีก2 ใบ พี่ช่วยเองนะคะ แม่เลี้ยงไปล้างมือเถอะ แล้วมาทานข้าวด้วยกันดีกว่า ไพลินอาสายกอาหารไปตั้งโต๊ะ กลัวแม่เลี้ยงจะเหนื่อย จึงอาสาทำมันเองทุกอย่าง อ่านอะไรอยู่หรอคะ คำหวานเห็นไพลินอ่านหนังสือ อีกฝ่ายหันมามองเธอแล้วก็ยิ้ม ทำแบบนั้นอยู่เป็นชั่วโมงแล้ว เขาไม่ยอมพูดจากับเธอซะนี่ พี่อ่าน นิยายรักประโลมโลกนะคะ รู้ไหม นางเอกเขาเรียกพระเอกว่ายังไง ไม่รู้สิคะ เรียกว่ายังไงหรอ คำหวานหันไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับเกษตรกรรมต่อทว่าคำกล่าวของไพลินนั้น กลับทำให้หญิงสาวการเกษตรต้องชะงัก คุณพี่คะ อ๋อ สาวหน้าหวานไม่สนใจคนหน้าคมอีกเลย คำหวานรีบหันมาสนใจหนังสือของตัวเองต่อ ถ้าพี่อยากให้แม่เลี้ยงเรียกพี่จากเดิมที่เรียกพี่ไพลินแล้วเปลี่ยนเป็นคำว่า คุณพี่ แล้วให้แม่เลี้ยงแทนตัวเองว่าน้องพี่จะต้องทำยังไงหรอคะ ไพลินผู้ชอบอ่านนิยายรักๆคล้ายๆแล้วชอบจินตนาการว่าตัวเองเป็นพระเอกส่วนแม่เลี้ยงคำหวานเป็นนางเอกอยู่เสมอเธอรีบพับหนังสือลงก่อนจะหันมาหาแม่เลี้ยงเพื่อขอความเห็นชอบ คุณพี่กับน้องเหรอคะ ไม่เอาหรอกค่ะหวานอาย คำหวานวางหนังสือในมือลงเธออุทานด้วยความตกใจนิยายรักทำให้พี่ไพลินกลายเป็นคนบ้าไปแล้ว ไม่ได้หรอคะมันดูสวยงามดีออกให้พี่ทำอะไรแลกก็ได้ยกเว้นให้หนีหน้าแม่เลี้ยงไปไกลๆอันนั้นพี่ไม่เอาด้วยหรอกนะ คุณพี่กับน้องเขาใช้แทนคนที่เป็นคู่รักหรือสามีภรรยาไม่ใช่หรอคะนี่เรายังไม่ถึงขั้นนั้นสักหน่อยหวานยังดูใจกับพี่ไพลินและต้องใช้เวลาอีกนานเลย ถ้าหวานพร้อมเมื่อไหร่แล้วจะบอกนะคะ ว่าแต่ ยอมแลกทุกอย่างจริงๆใช่ไหม คำหวานคิดหาทางแกล้งคนบ้าคนที่อยากให้เรียกตัวเองว่าคุณพี่เธอยิ้มร้ายก่อนจะคิดแผนการออก พี่ยอมแลกทุกอย่างค่ะแล้วพี่ก็รอแม่เลี้ยงได้ตลอดชีวิตขอแค่ให้โอกาสพี่จะให้พี่เป็นป้าของลูกแม่เลี้ยงก่อนก็ได้ถ้าวันหนึ่งแม่เลี้ยงยอมรับพี่ค่อยให้พี่เป็นหมามีของลูกแม่เลี้ยงนะคะ ไพลินหันมาขอโอกาสเธอยอมรับทุกข้อเสนอขอแค่ให้โอกาสกันเท่านั้นจะให้เป็นป้าเป็นลุงเป็นน้าได้หมดทั้งนั้นแหละ และถ้าวันหนึ่งไพลินทำให้แม่เลี้ยงใจอ่อนได้เธอขอเป็นหมามีของลูกๆเราเราก็ขอเป็นคุณพี่ของแม่เลี้ยง แลกทุกอย่างใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นรอบหน้าที่เสียงคนมาเดินรอบบ้าน หวานขอท้าให้พี่ไพลินลงมาดูว่ามันคืออะไรกันแน่ถ้าทำได้วันหนึ่งที่หวานยอมรับพี่ไพลินกลับเข้ามาหวานจะเรียกพี่ไพลินว่า คุณพี่แล้วแทนตัวเองว่าน้อง แบบนี้ดีไหมคะ คำหวานจะได้เห็นคนหัวโกรนโดนผีหลอกก็คราวนี้อีกคนใจกล้าบ้าบิ่นในทุกเรื่องถ้าเป็นคำสั่งของคำหวานนี่ พี่กลัวนิดหน่อยค่ะแต่พี่จะทำแม่เลี้ยงอย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้ล่ะ เรื่องแค่นี้แลกกับสิ่งที่ต้องการมันเล็กน้อยมากไพลินคนใจเด็ดยอมทำทุกอย่างก็ถ้าเป็นแม่เลี้ยงสั่งสักวันเธอจะกลายเป็นคุณพี่ของแม่เลี้ยงแล้วแม่เลี้ยงจะแทนตัวเองว่า น้องกับไพลินยังไงล่ะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นน่ะ หวานซ้อมเรียกไว้เลยนะคะ คุณพี่คะ น้องเอาใจช่วยนะคะ คำหวานหยอกเย้า จากนั้นก็หันกลับมาอ่านหนังสือต่อ ปล่อยคนบ้าดีเดือดดีใจไปคนเดียวก็แล้วกัน แม่เลี้ยงของพี่น่ารักจังเลย ขอหอมเย้ยต้นกล้ามปูนี่หน่อยนะคะ ว้าย พี่ไพลิน สาวหน้าหวานอยากคืนคำที่อนุญาตให้อีกคน แต่ต้องหรือสัมผัสตัวเองได้ตลอดตอนที่อยู่ที่นี่ น้อยน่ะ ฝากเอาไว้ก่อนเถอะ คุณพี่คนเจ้าเล่ห์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ